สวัสดีครับ ผมนาย Thanan Kraisompak เป็นผู้สอนปฏิบัติการ ในรายวิชา 525215 ปฏิบัติการกรรมวิธีการผลิตสำหรับวิศวกรเครื่องกลนะครับ ในส่วนของแลบงานเชื่อมนะครับ ครับ วัตถุประสงค์ของเราก็คือเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจส่วนประกอบและหลักการทำงานของเครื่องเชื่อม TIG นะครับ เพื่อให้นักศึกษาสามารถใช้เครื่องมือเชื่อมได้อย่างถูกวิธี แล้วก็สามารถสร้างชิ้นงานได้ตามความต้องการครับผม ครับ การเชื่อม TIG นั้น เรามาดูในส่วนของทฤษฎีก่อนนะครับ ก็คือ มันเป็นกระบวนการเชื่อมแบบอาร์คชนิดหนึ่งที่ใช้แท่งอิเล็กโทรดเป็นแบบทังสเตนนะครับ ในการเชื่อมบริเวณบ่อหลอมจะมีแก๊สปกคลุม เพื่อป้องกันบ่อหลอมจากการปนเปื้อน หรือการทำปฏิกิริยากับอากาศรอบข้างนะครับ แก๊สเฉื่อยที่ใช้กันทั่วไปคืออาร์กอนหรือฮีเลียม อย่างไรก็ตามแก๊สฮีเลียมนั้นราคาค่อนข้างแพงกว่าอาร์กอนมาก ในการเชื่อมมีทั้งแบบเติมลวดและไม่เติมลวดลงในบ่อหลอมนะครับ การเชื่อมมีกระแสไฟฟ้า เป็นตัวกระตุ้นให้แก๊สที่ปลายทังสเตนอิเล็กโทรดกลายเป็นไอออนนะครับ และทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านระหว่างทังสเตนอิเล็กโทรดและบ่อหลอม เห็นเป็นลำพลาสมานะครับ การเชื่อม TIG นั้นนิยมใช้กับชิ้นงานที่มีลักษณะบางนะครับ ทำจากสแตนเลสสตีลหรือโลหะกลุ่มที่แบบไม่ได้มีเหล็กเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ เช่นอลูมิเนียมอลลอย แมกนีเซียมอลลอยนะครับ เป็นต้น กระบวนการเชื่อม TIG มีข้อดีเหนือกระบวนการเชื่อมอื่นๆในด้านการควบคุมคุณภาพและความแข็งแรงของแนวเชื่อม แต่ข้อด้อยก็คือเป็นกระบวนการเชื่อมที่ต้องอาศัยทักษะ ของช่างเชื่อมสูงมากนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับแนวเชื่อมขนาดใหญ่ เนื่องจากกระบวนการเชื่อมทำได้ช้านะครับ ครับผม ส่วนประกอบของการเชื่อม TIG ก็จะมีหัว torch นะครับ หรือว่าหัวเชื่อม มีหัวฉีดนะครับ nozzle มีอิเล็กโทรดนะครับ มีลวดเชื่อมทังสเตน แล้วก็มีแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้า และก็ต้องมีแก๊สด้วยนะครับ แก๊สปกคลุม ครับ เรามาดูในส่วนของ หัว torch หรือหัวเชื่อมนะครับ หัว torch หรือหัวเชื่อมนั้นคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการจับ ขณะเชื่อม เป็นมีลักษณะแบบเป็นหัวนะครับ ถ้าดูตามรูปภาพก็คือ มือเราจะจับอยู่ช่วงประมาณของ torch body นะครับ ซึ่งเปลวอาร์คที่ใช้ หลอมชิ้นงานเกิดขึ้นที่ปลายแท่งทังสเตนที่อยู่ในหัว torch นี้นะครับ เราจะเห็นถ้าดูจากรูปนะครับ จะเห็นทังสเตนอิเล็กโทรดอยู่ ครับผม แก๊สปกคลุมที่ใช้ในการป้องกันบ่อหลอมก็ถูกปล่อยลงไป ครอบคลุมบริเวณบ่อหลอมจากหัว torch เช่นกันนะครับ ก็จะมี nozzle นะครับที่ใช้ในการปล่อยแก๊สถ้าดูจากรูปนะครับ หัว torch มีทั้งแบบการเชื่อมอัตโนมัติ และแบบเชื่อมปกตินะครับ โดยทั่วไปแล้วโครงสร้างของหัว torch สำหรับการเชื่อมอัตโนมัติ และเชื่อมปกตินั้นจะเหมือนกัน แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของ ด้ามจับนะครับ ซึ่งถ้าเป็นการเชื่อมปกติจะมีด้ามจับให้ผู้เชื่อมถือได้อย่างสะดวก ส่วนแบบอัตโนมัติ ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับในการ ไปจับยึดกับอุปกรณ์นะครับ คือสำหรับการเชื่อมอัตโนมัติก็คือเหมือนเอา ที่เชื่อมไปติดตั้งไว้ให้กับเครื่องอัตโนมัตินะครับ สำหรับหัว torch การเชื่อมปกติ มุมระหว่างแกนกลางของด้ามจับและแกนกลางของทังสเตนอิเล็กโทรดเรียกว่า head angle นะครับ นั่นสามารถปรับได้ตามความสะดวกของผู้เชื่อมครับ ครับผม ทั้งหัว torch สำหรับการเชื่อมอัตโนมัติหรือปกตินะครับ จะมีระบบหล่อเย็น จะมีทั้งหล่อเย็นด้วยน้ำแล้วก็อากาศนะครับ โดยทั่วไปแล้วกระแสไฟถ้าไม่เกิน 200 แอมป์ จะใช้อากาศในการหล่อเย็นนะครับ แต่ว่า ถ้าสูงกว่า 200 แอมป์ไปจนถึง 600 แอมป์นั้น จะใช้น้ำในการหล่อเย็นนะครับ หัว torch จะมีการต่อสายไฟฟ้าที่จะมา จากตัวจ่ายกระแสไฟฟ้า มีท่อนำแก๊สปกคลุมจากแหล่งจ่ายแก๊ส จะมีเป็นถังนะครับ เป็นถังถ้าอย่างที่เป็นแลบของเราก็จะเป็นถังอาร์กอนนะครับ แล้วก็มีการต่อท่ออากาศหรือน้ำหล่อเย็นนะครับ เพื่อหล่อเย็นชิ้นส่วนภายในของหัว torch เพราะว่าขณะเชื่อมนั้นจะมีความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ ครับผม ต่อมานะครับคือหัวฉีดนะครับ nozzle ซึ่งแน่นอนว่าขนาดของหัวฉีดของหัว torch นั้นขึ้นอยู่กับปริมาณของก๊าซที่จะปกคลุม ขนาดของทังสเตนอิเล็กโทรด และก็ ข้อจำกัดด้านพื้นที่ของการทำงานนะครับ เช่น ระดับความยากง่ายของการเข้าถึงบริเวณที่ต้องการเชื่อมบนชิ้นงาน การเพิ่มขนาดของหัวฉีดจะทำให้ได้บริเวณที่ปกคลุมด้วยแก๊สปกคลุมที่กว้างขึ้น นะครับ ต่อมานะครับคืออิเล็กโทรด อิเล็กโทรดที่ใช้ในการเชื่อม TIG นั้นทำจากทังสเตนนะครับ เพราะว่าทังสเตนนั้น มีจุดหลอมเหลวที่สูงครับ ในบรรดาโลหะบริสุทธิ์นะครับ อยู่ที่ 3,422 องศาเซลเซียสนะครับ ตัวอิเล็กโทรดนั้นจะไม่หลอมละลายไปในระหว่างการเชื่อมครับ แต่มีการสึกกร่อนเกิดขึ้นบ้าง ผิวของอิเล็กโทรดที่ใช้งานมีทั้งแบบที่ได้ รับการทำความสะอาด ด้วยกระบวนการทางเคมี และแบบที่รับเจียตัดแต่งด้วยวิธีทางกล โดยทั่วไปแล้วอิเล็กโทรดจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.5 ถึง 6.4 มิลลิเมตรนะครับ และมีความยาวอยู่ในช่วง 75 ถึง 610 มิลลิเมตรนะครับ ทังสเตนผสมกับโลหะชนิดอื่น ทำให้ได้อิเล็กโทรดที่หลากหลาย ซึ่งมีมาตรฐานที่สามารถใช้ในการอ้างอิงและเลือกใช้งานได้ ครับผม ต่อมาคือลวดเชื่อมทังสเตนนะครับ ลวดเชื่อมทังสเตนเป็นลวดเชื่อมที่ใช้สำหรับงานเชื่อมอาร์กอน มีลักษณะหลายประเภท โดยสามารถจำแนก ดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมี ลวดเชื่อมทังสเตนที่เป็นหัวสีแดงนะครับ มันจะมีสีติดอยู่ที่ปลายนะครับ ก็คือหัวสีแดง เหมาะสำหรับงานเชื่อมเหล็ก แล้วก็เกี่ยวกับเชื่อมสแตนเลสนะครับสำหรับการเชื่อมในระบบอาร์กอนนะครับ โดยทังสเตนชนิดนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ต่อมาก็คือลวดเชื่อมทังสเตนหัวเขียวนะครับ ก็ เหมาะสำหรับงานเชื่อมอลูมิเนียมครับสำหรับการเชื่อมระบบอาร์กอนนะครับ แล้วก็ประกอบด้วยทังสเตนบริสุทธิ์ ไม่ควรรับปลายเส้นให้แหลมนะครับสำหรับการเชื่อมอลูมิเนียม ครับ ต่อมานะครับเป็น ลวดเชื่อมทังสเตนหัวทอง จุดเด่นเลยนะครับก็คือเป็นจุดเด่นของ ทังสเตนหัวแดง คือมันจะไม่มีมลพิษครับขณะเชื่อม โดยทังสเตนชนิดนี้จะสามารถใช้ทดแทนลวดเชื่อมทังสเตนหัวแดงได้นะครับ โดยใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็ต่อมาคือลวดเชื่อมทังสเตนหัวสีฟ้านะครับ ทังสเตนหัวสีฟ้าหรือน้ำเงินนั้น ได้รวมเอาข้อดีของทังสเตนสีแดงแล้วก็สีเขียวไว้ด้วยกันนะครับ ใช้ การอาร์คเริ่มต้นได้ดี อาร์คนิ่มสม่ำเสมอนะครับ ไม่แผ่รังสี มีอายุการใช้งานที่ยาวกว่าสีแดง นะครับ แล้วก็ต่อมาคือลวดเชื่อมทังสเตนหัวเทาครับ ใช้ดีสำหรับงานเชื่อมชิ้นบางๆนะครับ งานบางๆ หรือการเชื่อมแบบอัตโนมัตินะครับ สามารถเชื่อมอลูมิเนียมด้วยกระแส AC ได้นะครับ ต่อมานะครับคือแหล่งจ่ายกระแสไฟ การเชื่อม TIG นั้น ใช้กระแส ตรงจากแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสคงที่นะครับ ก็ซึ่งหมายถึงแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้ารักษาระดับ ของกระแสให้คงที่ขณะเชื่อมนะครับ ซึ่งทำให้ ความพลังงานความร้อนนะครับ ที่ปลดปล่อยออกมามีค่าคงที่ แม้ว่าระยะอาร์คหรือแรงดันไฟฟ้าจะเปลี่ยนไป ซึ่งคุณสมบัตินี้มีความสำคัญต่อคุณภาพของชิ้นงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการเชื่อมแบบปกตินะครับ ครับก็จะมีการ ต่อขั้วบวก ลบนะครับของกระแสไฟฟ้า ในการเชื่อม TIG ขึ้นอยู่กับโลหะที่จะถูกเชื่อมนะครับการเชื่อมส่วนมากจะใช้การต่อไฟฟ้ากระแสตรงขั้วลบที่หัวทอชนะครับ และต่อขั้วบวกที่ชิ้นงาน นะครับ เช่นสำหรับการเชื่อมเหล็กกล้านิกเกิลนะครับไทเทเนียม ประมาณนี้นะครับการต่อขั้วแบบนี้อิเล็กตรอนจากกระแสไฟฟ้าจะไหลจากทังสเตนอิเล็กโทรดนะครับเข้าสู่ชิ้นงาน โดยผ่านทางเปลวอาร์คนะครับทำให้เกิดการแตกตัวเป็นไอออนของแก๊สปกคลุมนะครับ และให้ความร้อนแก่ชิ้นงานในขณะที่ ไอออนของแก๊สปกคลุมจะไหลไปหาอิเล็กโทรด ทำให้เกิดคราบออกไซด์ จึงต้องคอยลับแท่งอิเล็กโทรดให้สะอาดและได้รูปทรงที่เหมาะสมนะครับ ครับ ต่อมาคือการต่อขั้วไฟฟ้าอีกรูปแบบ ซึ่งมีการใช้งานไม่มากนัก ครับ ซึ่งคือการต่อกระแสไฟฟ้าขั้วบวกที่ทังสเตนอิเล็กโทรดนะครับ แล้วก็ต่อขั้วลบที่ชิ้นงาน อิเล็กตรอนจะไหลตรงกันข้ามกับการต่อแบบที่ผ่านมานะครับแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะไหลจากชิ้นงานไปสู่ทังสเตนอิเล็กโทรดการต่อแบบนี้ให้ได้บ่อหลอมที่ตื้นนะครับบ่อหลอมจะตื้น กว่าเมื่อเทียบกับการต่อขั้วอีกแบบนะครับ และการต่อขั้วเช่นนี้ทำให้เกิดความร้อนสะสมที่แท่งอิเล็กโทรดมาก จึงจำเป็นต้องใช้อิเล็กโทรดที่มีขนาดใหญ่กว่าการต่ออีกแบบหนึ่งนะครับแต่ข้อดีก็คือ ไอออนของแก๊สปกคลุมจะไหลไปสู่พื้นผิวของชิ้นงานและทำปฏิกิริยากับพื้นผิว ช่วยกำจัดออกไซด์ที่ผิวงานทำให้คุณภาพเนื้อเชื่อมดีขึ้นครับ ครับผม ต่อมาก็คือ การใช้ไฟฟ้ากระแสสลับในการเชื่อม TIG นะครับ คือเป็นการต่อขั้วบวกและลบในให้แก่ชิ้นงานและอิเล็กโทรดสลับไปมา มักใช้กับการเชื่อมแมกนีเซียมโลหะที่มีชั้นออกไซด์ที่แข็งแรงจึงมีการประยุกต์ใช้คุณสมบัติเด่นเรื่องการกำจัด ชั้นของออกไซด์นะครับแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้อิเล็กโทรดร้อนจนเกินไป จึงใช้คุณสมบัติเด่น ของทั้งสอง การเชื่อมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับทำให้แท่งอิเล็กโทรดนั้นร้อนน้อยกว่า แล้วก็ ให้การ ซึมลึกของบ่อหลอมที่มากกว่าครับก็คือเป็นเหมือนข้อดีของทั้งสองแบบเมื่อกี้นะครับ ต่อมานะครับคือแก๊สปกคลุมนะครับ การเชื่อมทุกอย่างต้องมีแก๊สปกคลุมนะครับก็คือการเชื่อม TIG มีความจำเป็นต้องใช้แก๊สปกคลุมเพราะว่าเป็นกระบวนการที่ไม่มี สแลกนะครับหรือวัสดุอื่นใดไม่เหมือนกับการเชื่อมทูบนะครับที่จะมีเหมือนทูบมีเนื้อมาปกคลุม ไม่ให้ออกซิเจนสัมผัสกับบ่อหลอมนะครับอันนี้ก็ต้องใช้แก๊สในการปกคลุม ครับในการป้องกันบ่อหลอมจากการปนเปื้อนหรือทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับ แล้วก็ ป้องกันในเรื่องของไนโตรเจน แล้วก็ความชื้นที่อยู่ โดยรอบของบ่อหลอมด้วยนะครับ แก๊สปกคลุมทำหน้าที่ป้องกันการปนเปื้อนดังกล่าว หากปราศจากแก๊สปกคลุมจะทำให้คุณภาพของงานเชื่อมนั้นต่ำ นะครับ เช่นทำให้เกิดรอยและความไม่ต่อเนื่องของรอยเชื่อม รอยแตก ช่องว่าง หรือทำให้โลหะเชื่อมที่ได้มีความเปราะนะครับ นอกจากนี้แก๊สปกคลุมยังทำหน้าที่แตกตัวเป็นไอออน เป็นสื่อนำพา อิเล็กตรอนและความร้อนจากหัวทอร์ชเข้าสู่ชิ้นงานทำให้เกิดการหลอมขึ้นนะครับ จากรูปก็จะมีแก๊สอาร์กอนและแก๊สฮีเลียมนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ